อบดอกไม้ยายถ่ายรูปกับดอกไม้ยัง
อืม นี่ไง
ไหนอะ ดูสิ
ไลฟ์สดโอ้ย
อ๋อไลฟ์สดอยู่แล้วถ่ายรูปหรือยัง
ถ่ายอ่ะ ถ่ายเอาคลิป ถ่ายเอาคลิป
อ๋อถ่ายเอาคลิปนะคะยายลองถ่าย
ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี อยากเบิ่ง
เออเนี่ยยายถ่ายตรงเนี้ยเห็น ดอกไม้ที่แห้งข้างหลังเนี่ยสวยเลยมุมนี้ยาย
ใช่ใช่มุมนี้สวยมุมนี้สวย
นี่นี่ยายมายืนมุมนี้กับหนู
ลงลงคลิปค่ะ
นี่ลงคลิปมายืนมุมนี้เนี่ยยายดูนี่
โอ้ยคอยก็เป็นอยู่ดอกอย่ามาสั่งคอยนะ อีนายอันนี้ คอยเบื่อเด้ มาวุ่นวายอะไร อยากลงก็ลงไปเลยคลิปใครคลิปมัน แล้วไปถ่ายเอายูทูบเบอร์ ไปยืนอยู่ตรงนั้นเจ้านะ ยืนแล้วค่อยจะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งหันหน้ามา นี่ลูกชาย
สวัสดีครับเอฟ
ลูกชายเลย
ซี ทุกคนครับ
ค่ะ ฝากช่อง
ก็ ฝากช่องหน่อยนะครับ ตามติดเต็นท์นะครับ
ค่ะ
ก็ตามติดแล้วก็เว้นวรรคเต็นท์นะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะ
แม่ กดไลค์กดแชร์ให้
<chuckles> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ลูกเต้น
ถ้า
นะคะ
ถ้าไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ก็คือจะงอน
เด้ <laughs> เครียดบ่ <laughs> เครียด
<laughs>
สวยงามมากๆตามติดเต็นท์ค่ะ
ตามติดเต็นท์ครับผม ตามติดแล้วก็เว้นวรรคเต็นท์
ค่ะ
ใช่
อ่า ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว มาถ่าย
จ้า
ลุงพลหน่อยจักหน่อย
จ้า นี่ถ่ายมาดามลองค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวขึ้น
ครับ ผม นะ
เอาผมเน้นวิดีโอครับตัดต่อ
อ๋อ ผมเร่งทำชั่วโมง
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
โอ้โห หาถ่ายเอาหมดยัง ไม่เจ้าถ่ายอันไลฟ์อันนั้นนะ ทำคลิป นี่มาเจอใครก็ไม่รู้คนดังดังค่ะ
มีคนดูด้วยเหรอป้า
คลิปใด
ใช่
ทำคลิปให้ เอฟซีเบิ่งดอกไม้
โอ้ทำคลิป อ๋อ
จะแกล้ง
เอาเอาเอาแปดเลยเนาะแปดนาทีเลย
ดีเลย
ให้เขาเบิ่งยาว
กับยายแล้วก็ไปอยู่กับดอกไม้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายจำลองผมถามหน่อย ยายจำลองเป็นไงบ้างมาเที่ยวที่นี่สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกเนาะ มันเป็นสวนดอกไม้เนาะ
ส่วนดอกไม้ไม่เคยเห็นงามเดี๋ยวคอยมาถ่ายนะ
อืม
อืม
งามแท้ๆ
ยายชอบสีอะไรสุด
สีอันออกชมพูม่วง
อ๋อ
อืม
น้องเลชอบสีอะไรสุดคะ
ดำ
สีดำ
ดอกไม้มีด้วยเหรอสีดำไม่มี
<laughs>
เนาะ
เนี่ยดอกดอกแบบนี้ใช่ป่ะย่าเนี่ยที่ใช่
นี่นี่สีนี้
อืม อุ้ยสีเข้ากับเสื้อยายเลย
เออ
อ๋อก็นั่นแหละค่อยก็ชอบเนาะ
นี่
ม่วนกันนี่ล่ะ
เด็ดได้ก็เด็ดเด็ดไม่ได้
บ่ม่วนหนูสิเขาได้เลย
เดินไม่ได้เดินไม่ได้
ม่วนก่อน
เด็ดไม่ได้
ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ไม่ได้ดูได้อย่างเดียว
ไปแอบทัดหูได้ไหมอ่ะ
ถ้าอยู่ที่นี่อยู่ได้ไหมยายที่เนี่ยของ
ไม่อยู่
อยู่บ้านเราดีกว่าเนาะ
อยู่บ้านกกอก
อ่า
อื
บ้านเราที่เคยอยู่
ม
เฮ้ยดูคุณยายกับดอกไม้ทำไมเข้ากันจังเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่แค่หมวก
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
เลยอ่ะ
สี หมวกหมวกยังเข้าเลย
Mayday Story สวัสดีครับ
อย่าเฮ็ดคลิปค่อยกับหัวได้
เออ
คุณยายกับดอกไม้เข้ากันมากเลยค่ะคุณยาย
เจ้าเจ้าเฮ็ดคลิปค่อยกับหัวได้เนาะ
กับหัว
เอฟ ซี สี่หัวมึนนะ
เอฟ ซี จะมึนหัวไม่ใช่ เอฟ ซี สีหัวมึน
อ่าแปดนาทีเนาะเดี๋ยวยายพาเอฟ
ยัง
ซีไปเบิ่งทางโน้นนะ
หมวกกับเสื้อเข้ากันกับดอกไม้
ไอ ยาย
ไป
มากเลย
ยายยายเดินเล่นแบบสวยๆสิแบบว่า
ยายจะได้
เดินแบบเดินแบบอะ ในทุ่งดอกไม้อะ นี่เลย
ตรงนี้บ่
อ่ะแป๊บนึงอย่าเมย์ไปยืนตรงปลายไปอย่างนี้อ่ะเอาอันไหน
ไม่
อันนี้ใช่ไหม เอาลู่ไหนอย่าเมย์ไปรอตรงปลายเอาลู่นี้ใช่ไหม
ยายจะเอาลูกนี้ใช่ไหมเดี๋ยว
ยายเอาลู่นี้
มาไง
เอามา มายายมา
อ่ะยายมา
มาเลยครับคุณยาย โอ้
เอ้ย
งามเนาะเอาไปบัดนี้
งาม เอามา
เอามาเลย
สับหมุนตัวหน่อยค่ะ
ฮะ
หมุนตัวหน่อยค่ะ
หมุนได้ไงมันจะไปนั่นไปฮอดพุ่นเลยสมุน
อ่ะ หมุนหน่อยค่ะ
ยายซ้อมเดินแบบไปแล้วนะ นางแบบกิตติมศักดิ์นะคะแห่งบ้านกกอกค่ะ นายจำลองนะคะ
<laughs> เดินแบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำท่าดมอีกรอบค่ะ
ผมกล้องให้หน่อย
มัว
เดินเดินเดิน
ทำท่าดมอีกรอบ
ดม
เออสีแบบสวยมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดินอีกกับนายแบบอีกหนึ่งรอบค่ะพี่เน่งมาเป็นนายแบบสิ
ในแบบเอาเอาไปตรงไหน
มา
คุณนะ
อาลู่ไหนลู่ไหน
ดูนั้น
อา
ดูเจ้าน่ะ
อาลู่เดิมอาลู่เดิมมา
ดูเดิน
<laughs>
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
เอาจับป้าลองหมุนหน่อยหมุนหนึ่งครั้งอาหมุน
เดี๋ยวไปลองหมุน
มา
เอ้ย อ่า <laughs> โอ้โห
ก็ลองครับผม
มืออาชีพมากนะคะเนี่ย
นี่คือคลิปความน่ารักของคุณยายจำลองครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
เดินแบบคู่ควงไปกับพี่เหน่งนะครับ
น่ารักมากเข้ากันมากเลยอ่ะแกเข้ากับดอกไม้มากมาก
ใช่ใช่ เป็นทรง
ยังไม่ครบยาย
นี่
ออกม่วงๆอะสวยมาก
เอาแปดเนาะ
ใช่
ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
แกเข้ากับดอกไม้มากเลยอ่ะ
แม่นบอ
หรือยังคอแห้งนะครับ
ยายมองกล้องหนูหน่อยสวยสวย
ผมแนะนำร้านกาแฟร้านนี้เลยครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
ก็เพื่อที่คนดูที่มาก็น่าจะ
สวยจริงๆค่ะ
หืม
สวยมากเลย
เป็น
เข้ากันมากเลย ไม่มีใครจะเข้าเท่าคุณยายแล้ว
งามได้สีนี้
งามค่ะ
ถ้าเขาให้เด็ดเด็ดเนาะ
อันจะค่อยนะให้เอาเราค่อยจะสีเหลืองใช่ไหม
เอาสีนี้ เอาสีนี้
ย่าสีเหลืองใช่ไหมคะคุณยายเข้ากับสีม่วงเพราะแกใส่ชุดม่วงเนาะ
ที่ ที่บอกว่าก็
อืม
สีเหลืองกับสีขาวค่ะ
เป็นฤดูที่ เขาเรียกว่าอะไรนะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
คุณย่า ชอบย่าต้องไปแถวแถวเหลืองเนาะนี่ไงนี่ไงช่วงนี้ไงคะ
สงกรานต์ เรื่อง
ค่ะนั่นแหละย่าจะชอบสีเหลือง
เขาเรียก ป้องกันเชื้อโรคนะครับช่วย นะครับคุณสวยอะไรต่างๆนะครับ
สวยทุกสี ย่าชอบสีขาวสีเหลืองนะคะย่าชอบสีเหลือง
นะครับ ตรงนี้ก็ก็ดูให้มีโอกาส ใส่แล้วกันนะครับถ้าใครไม่มี
ยายชอบสีม่วงเพราะว่าชุดแกมาโทนม่วง
มาเอาก็จะมอบให้ให้ อุ้ยอ๋อคือแบบ ช่วง
เอ๊ะ
ของ เราก็คือ
ยืนดีๆ
จบปุ๊บ
เอายืนถ่ายรูปเด้
เล่นเลย
คือหน้าบูดเถอะ เฮ็ดยืนดีๆสิคะ
ขอเพราะว่า เข้าใจว่าน่าจะดูดูแล้วเราเล่นการเครื่องเสียงนะครับ
เฮ้ยเมเดมาแล้วนะ
และก็
ไปค่ะ เดินแบบค่ะ ไป เอาอันไหน อันนี้พี่ยังไม่ อันนี้เด็กกินไม่ได้ อันนี้พี่ยังไม่
ขอบคุณนะแม่
สวัสดีโอ้น้องจ่ามาแล้วน้องจ่า อยากมาเล่นด้วยดิ มาเลยมาเลย
ปวดฉี่นะ
ไทยบอกอยากไป คุณอรไทยเชิญนะครับงานนี้ถึงวัน วันอาทิตย์นี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้นะครับถึงอาทิตย์นี้แล้วก็ โอ้โหคนเยอะครับวันนี้
ตาบ๊ายบายยายบ๊ายบายนี่หันมาหาแม่
แป๊บนึงนะครับ
โอ้โห ยิ้มแป้นเลย
นี่ไม่ใช่นะผม
ขอถ่ายรูปกับว่า
ไม่เคยมาเล่นแล้วคนเยอะกลัวขาลอกข้างอย่างเดียวไม่
จะ ขาดเจ๊จะของใช่ไหม
มาลอง
หาย ดูจะประมาณ
ฮะ
ยายลองค่ะ
อ้าว
เออ
คนละคน
ขอน้ำดื่มไอ้เพชรสักขวดได้ไหมครับ
อ่ะ
หนึ่งสอง
ขออนุญาตครับ
อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสอง
โฆษณาซะหน่อย
ขอบคุณค่ะ
กลับมาได้เนี่ย
อีกสองมืออื่น
ครับครับครับ
เออ
มืออื่นเขาสิพากลับ
แปดปี
มาหลายคน
มาแม่นบนเลย
รถบัสหรือรถอะไรมาหลายคัน
รถชวนตัวแต่ละคันแต่ละคนยัดมายัดมาเต็มเต็ม เขาจะปวดไปห้องน้ำทางไหนล่ะ
ว่ามันอยู่บนบ่
ทางเขาคุณบอก
เจออะไรตรงนี้
ทะเล
สวัสดีพี่น้องพ้องเพื่อนกันนะครับ สวัสดีพี่สมัยวงศ์นันทะนะครับ คุณวัชระ ส่วนกลางนะครับ น้องอรไทยสวัสดีนะครับ แม่เบญจมาศสงสัย คุณสมัยนี่คืออาจารย์สมัยอาจารย์สมัยก็เป็นเป็นพี่ชายเป็นครูครูนะฮะอ๋อเป็นพี่ชายที่น่ารักครับแกแสงนะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ครับหัวใจด้วยครับขอหัวใจรัวๆ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
ฝากเพลงนี้ที่เป็นเพลงงานท้องถิ่นของพี่น้องชาวปาริจิตกันแล้วกันนะครับ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ